นะวางลงไปก่อนมาม่าเขย่าก่อนโอเค อ่ะจับ หัวหอมให้มาม่าหน่อยโอ้ยเก่งมากอ่ะหัวหอม จับไข่นกให้มาม่าหน่อย
น้อง
เก่งมาก จับไข่ดาวให้มาม่าหน่อย ไข่ดาวอยู่ไหนไข่ดาว ไหน เก่งมาก จับเดี๋ยวสิมาม่ายังไม่ได้บอกให้จับเลย จับฮอทดอกให้มาม่าหน่อยฮอทดอกอยู่ไหนฮอทดอกอยู่ไหน
พยายามกดเปิดแล้วแต่มันเปิดไม่ได้เลย
มาฮอทดอก
กดค้างเลยแล้ว
นี่ฮอทดอก จับไข่ไก่จับไข่เป็ดให้มาม่าหน่อย ไข่เป็ดไข่เป็ด สุดท้ายคือไข่ไก่
ไม่นะ
ไข่อะไร
ไปแก้ว
อันนี้ไข่อะไร
แกดู
ไข่ไก่
นี่